ไม่เออออลูก
อ้าวเหรอ
เสียงปรบมือให้กับศิลปินกลุ่ม AF หน่อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับ มีจะฝากผลงานอะไรไหมลูก น้องไบรท์อย่ามากันขี้หูตรงนี้
ผลงานมีไหมลูก
ไม่มีฮะ
เอ้ย
ฝากเพลงแล้วกันก็ยังฟังกันได้เรื่อยๆนะครับผมวาระสุดท้ายฮะ
นี่ ครับ
เหมือนเดิมทุกอย่าง
ก็
อยู่ในบ้านทองแดงออกมาก็ยังทองแดง3
ก็ไปฟังกัน
ปีแล้ว อะ
คนใต้ไง
เออ
เราต้องไม่ทิ้งวัฒนธรรมของเรา
ครับ
วาระสุดท้ายครับผมฝากด้วยแล้วกันนะฮะ
เก่งจริงจริง พี่เนท
อ้าวพี่เนทครับ
ค่ะ
รับไมค์
ของเนสนะคะก็มีเพลงนะคะไม่รักก็จบไม่คบก็จากนะคะแล้วก็ตอนนี้ถ่ายละครอยู่ค่ะเรื่องสงครามเพลงนะคะทางช่อง3ค่ะเดี๋ยวฝากด้วยนะคะเดี๋ยวจะ on air ประมาณเมษาค่ะรับบทเป็นหญิงแซ่บค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อ่ะภูมิ
เอาครับโอเค
อยู่นี่
คล้ายๆแซลมอนแซ่บนะฮะ
ไม่ใช่
ครับผมสำหรับผมเองก็มีซิงเกิลใหม่นะครับล่าสุดชื่อเพลงว่ามีกันและกันนะครับปล่อยให้ฟังแล้วเดี๋ยว MV กำลังจะตามมานะครับผมแล้วก็ละครนะครับเรื่องรักแรกของฉันกับคดีพิลึกพิลั่นของเจ้าบ่าวนะครับ
ครับ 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 แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง
อะไรอ่ะ
ตามล่าอีหน้าหนอน ไม่ได้เล่นเก่งนะ
เดี๋ยวกัน ฟังเอางานก่อน
อ๋อโอเค
ครับผม on air ทาง True for You มีนาคมนี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับสำหรับเคก็เพิ่งจบไปกับเรื่องตาม
ขอบคุณมากนะ
ยัง เพิ่งจบไปกับเรื่องตามรักคืนใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานเราสามคนจะมีโปรเจกต์อะไรให้ทุกคนได้ดูกัน
ใช่ครับ
นี่เลย3คนนี้แบบ
ครับผม
พราวมากน่ารัก้มาก
โอ
จัดลายประสานกันปวดหัวมาก นะครับ
คือเราก็ว่าเรียกครูก้องนะแล้วก็เดินเข้าไปหาครูก้องครูช่วยสอนหน่อย
ใช่
ฟรีนะแต่ว่าอย่าคิดตังค์พวกหนูเลย นี่คือเพลงแรกที่ไม่คิดตังค์แล้วก็มีประมาณ12เพลงที่ก็จะไม่ให้ครูคิดตังค์เหมือนกัน
ใช่ไปฟรีนะครับ
ถามครูก่อน
ฟรีฟรีฟรีช่วย สิบล้าน
ทุกคนเป็นพยานนะฮะ
ช่วยแหมช่วยสามหน่อในนี้
ครับ
ครับ
เวลามาทีไรก็เปลี่ยนผู้ชายตลอดไง
เฮ้ยเดี๋ยว เปลี่ยนผู้ชายคือหมายถึงว่า
เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวเหรอ
ไม่ใช่ก็คือเหมือนอย่างหน้าก็หน้าใหม่ทุกปี
อ๋อ ไม่เคไม่เคยหน้าใหม่ถ้าหน้าใหม่ให้กรุณามองทางนี้จ้ะ
เมดิวิสาอาจจะรับไว้เป็นพรีเซนเตอร์ได้เลยนะฮะ
อันนี้นะครับที่มาเนี่ยเพราะว่าครูกองบอกว่าสปอนเซอร์จะเป็นความงาม ก็เลย
ทุกคนบอกไม่เอาค่าตัวแต่ถ้าบอกความงามปุ๊บนาง
มา
ครับผมทุกวันนี้ปากพูดไม่ได้แล้วนะครับผมปลายจมูกปิดปาก
แล้วทุกวันนี้เดินเข้าหาหมอเมื่อไหร่หมอบอก
ครับ
ฉีดไม่ได้แล้วลูกมันแน่นมากจริง
ล่าสุดไปเข็มหักครับผม
โอ้โหไม่รู้เหรอว่าตอนนี้เขาเป็นแฟชั่นลูกเทพ
อะไรที่ทำหน้าให้เหมือนลูกเทพ
ๆ
นี่พวกแกถนัดการกัดกันเอง
เขาเรียก entertain ครับครู
แกถนัดใช่ไหมเรื่องกัดกันเองเดี๋ยวนี้เธอไม่ให้ไปเนี่ยก็คุยกันมั่งเหรอ
เอ้ย ไม่ความจริงเขาไม่คุยกันบนเวทีครับเขาลงไปคุยกันข้างล่างสองคน
จ้า บ้าจริง
บ้าจริง
คะ
<laughs> คือ
ฟังเขาคุยกันสนุกดีค่ะใช่ค่ะ
ใช่คือยืนอยู่วันนี้สามคนนี้ก็แบบเราก็ไม่มีตัวตนแล้วอ่ะ เขาพูดกันเยอะประจำ
เปล่าให้เขาพูดไปแล้วก็ยืนสวยๆหล่อๆไว้
ไปเรียนกับพี่ฝนลูกไป อย่ามายืนหนีบข้าวเหนียวแถวนี้ไปยืนข้าวเหนียว
พอยค่ะพอยค่ะ
พอย ยืนหนีบข้าวเหนียวคืออะไร
ค่ะพอยค่ะ
อ้าวปรบมือให้กับศิลปินของ AF True Academy Fantasia เบเดวิสาดมอบให้กับ2คนส่วน3คนนี้ไม่ต้อง ก็แน่นขนาดนี้แล้วจะทำอะไรกัน
ครูนายหนูยังมีที่เติมอยู่
ยังมีที่เติมเหรอ มอบให้กับคุณ KAF 60,000 บาท คุณก้องอันนี้น่าจะสัก100,000น้องภูมิลูกอันนี้สัก70,000 60,000 60,000 น้องไบร์ทเขาไม่มีให้ทำฟันนะลูกที่เนี่ย ไม่มี จริงๆ มันอยากได้ไม่มี ของเนสนะคะอันนี้เขาคุณหมอจะทำเหนียงให้ เก็บเหนียงเพลงจะทำเอานมอีกเหรอ ไบร์ทบอกชอบไม่มี อีไบร์ทขอบคุณครับลูกรับไปรับมีมะตูมอยู่นะคะอันนี้ก็คือต้มทานได้นะแก้เจ็บคอ อันนี้พูดจริงพูดจริงเนี่ยต้มได้เนี่ยลูกอ่ะมีกาวมีอะไรด้วยนิดหน่อยมันจะช่วยเชื่อมเส้นเสียงให้มันติดกันนะเสียงบนเสียงล่าง ฮะอะไรพี่ก็ ขำออกนอกหน้ามาก เอาอยู่นี่เหรอตัวอ๋อครูมองไม่เห็นครูผ่านหน้าหนูไปเลยหน้าหนูแน่นเกิน เอาละเด็กๆถ่ายรูป ถือ สติสตังก็ไม่ค่อยมี โอ้ เกลียดอ่ะ อ้าว อะไรอ่ะมะตูมหลุดเห็นไหม เอาไปต้มที่บ้าน ส่งมาลูกไม่ต้องกลัวค่ะเดี๋ยวเขาให้ลูก มันห่วงของเว้ยเด็กพวกนี้ โอ้มีอีกโอ้มีอีก อันนี้คือบริจาคอันนี้ส่วนตัวใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ให้บริษัทนะครับขอบคุณกันที่บ้าน BN 45,700 บาทขอบคุณครับ โอ้โห อ้าปากนิดนึง โอเคมีเดียวด้วยเอาเบียร์บ้านเดียวใครบ้านเดียวน้องเนสนะครับสำหรับบ้านเดียวน้องเนส 21,277 บาทเดี๋ยวผมเติมให้3 บาท เขาเผื่อให้คุณเติมใช่ไหมของน้องเนส อ้าปากด้วย โอเคถมไป อันนี้บ้านไบ วิทเวศเอื้ออำพลและแฟนคลับ 55,000อ๋อ อะไรอ่ะน้อย น้อยไหม อ๋อทำบุญแล้วแต่ศรัทธาอ๋อ 5,555 บาท เก็บฟันบน เก็บฟันบนนิดนึงเวลายิ้ม ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณมากขอบคุณเด็กๆด้วย อะไรนะฮะ แกล้งลูกชายก็มันมีให้แกล้งอ่ะ3 ปีมันไม่เคยทุบฟันมันลงเลย หมอไหนเนี่ยนี่ลงแล้วใช่ไหม เข้าข้าง ดูแต่เหยงเหยงอยู่เลย ลงสิ อะไร คิดว่ามันบอกครูให้ผมมาตั้งแต่6 โมง ผมได้ร้องตอนนี้ ยืนนานมาก เดี๋ยวให้กลับมาใหม่ ของ SCG นะครับ 5,500 บาทกราบขอบพระคุณครับ